บันทึกรายการค้า วันที่ 11 มกราคม ออกใบเสร็จรับเงินเพื่อชำระ invoice ขาย เลขที่อ้างอิง SI 0001/00002 จากบริษัทคริสตัลจำกัด ได้รับเช็คเลขที่ 4417265 ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาระยอง ลงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 58 รับชำระเต็มจำนวน เข้ามาที่โปรแกรมนะคะ เลือกที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ คลิกที่ Workflow ค่ะ เลือกใบเสร็จสินค้า RI เล่มเอกสาร 0001 กดโอเคค่ะ หลังจากนั้นให้กด F3 เพิ่มค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงนะคะ เราจะให้โปรแกรมรันให้อัตโนมัติ วันที่เอกสารนะคะ เป็นวันที่ 11/01/58 นะคะ รหัสลูกค้านะคะ ถ้าจำไม่ได้ให้เราใส่จุดแล้ว Enter ลูกค้าของเราคือบริษัทคริสตัลจำกัดค่ะ เลือกที่บริษัทคริสตัล กด Yes ค่ะ ลงมาที่รายการ Invoice นะคะ ที่ช่อง Type นะคะ ให้เราใส่จุดและ Enter ประเภทเอกสารที่เราจะเลือกนะคะ ให้เราเลือกที่ SI ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ขายค่ะ เล่มนะคะ ใส่จุดแล้ว Enter จะมีเล่มเอกสารที่ให้เราเลือกเพียงหนึ่งรายการนะคะ กดเลือก ช่องเลขที่นะคะ ให้เราใส่จุดแล้ว Enter เช่นกัน จะมีรายการ Invoice ที่เราจะนำมาตัดชำระนะคะ เพียงใบเดียวค่ะ ให้เราคลิกให้เป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้นะคะ แล้วก็กด Enter จำนวนเงิน 57,780 นะคะ ไปที่รายการรับนะคะ ให้เราใส่จุดแล้ว Enter ประเภทเอกสารธนาคารนะคะ ให้เราใส่จุดแล้ว Enter เช่นเดียวกัน รหัสประเภทนะคะ CL ฝากโดยเช็คธนาคารอื่น กดเลือกค่ะ เลขที่เช็คนะคะ คือ 4417265 โปรแกรมก็จะรันมาให้อัตโนมัตินะคะ เราจะมาเปลี่ยนวันที่เช็คตรงนี้นะคะ ให้เป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 58 010258 หลังจากนั้นลงมาที่รหัสธนาคารของเช็คนะคะ ของเราเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ รหัสคือ SCB นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการจะพิมพ์ให้เราใส่จุดแล้ว Enter เราหา SCB ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ กดเลือกเลยค่ะ สาขาธนาคารของเรานะคะ คือระยอง จำนวนเงินนะคะ จะเป็นจำนวน 57,780 ซึ่งตรงกับ invoice เมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เราจะนำมาตัดชำระ กด F10 บันทึกค่ะ แล้วกด F10 บันทึกอีกค่ะ กดโอเค โปรแกรมก็จะลงบัญชีอัตโนมัติให้นะคะ คือจะเดบิต เช็ครับรอนำฝาก รหัสบัญชี 101302 จำนวนเงิน 57,780 เครดิตลูกหนี้การค้า รหัสบัญชี 101303 จำนวนเงิน 57,780 กด F10 บันทึกเลยค่ะ โปรแกรมก็จะถามว่าเราต้องการจะพิมพ์เอกสารหรือเปล่า ถ้าเราต้องการพิมพ์ให้เรากด Yes นะคะ เลือกใบเสร็จสินค้านะคะ พิมพ์เฉพาะใบเสร็จค่ะ กดปริ้นได้เลยค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นใบเสร็จรับเงินมาให้เรานะคะ อันนี้ก็เป็นยอดลูกค้า เป็นชื่อของลูกค้านะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นเลขที่เช็ค และจำนวนเงินนะคะ 57,780 สำหรับรายการนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เรากด Escape ออกได้เลยค่ะ